ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead Rails ภาค 2 คราวที่แล้วเราได้ผิดพลาดอะยังโหลดไม่เสร็จเราขอแป๊บนึง สวัสดีครับทุกคน ภาค 2นะครับ คราวที่แล้วเราได้ผิดพลาด เพราะเราฟาร์มแวมไพร์ไม่เสร็จ มันเลยผิดพลาด ดังนั้นเราต้องเข้าใหม่ ไปลุยกันเลย Let's go. เย้ต้อนรับเข้าสู่เกม อากับดัก อาปะเจือปะเจืออาปะเจือปะเจืออาปะเจือปะเจือเออปะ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 อนัตตปัตติเย เกมโหลดช้า เพราะผมใช้เน็ตโรงเรียนนะ ผมที่โรงเรียนอยู่เลย Come on dude. Fuck you กากเอาใหม่อะเกมเน็ตกากเน็ตกาก Come on dude. เออ fuck เล่นโหมดโซโล่ก็ได้วะ เกมกากเออเกมผมโดนไวรัสเรื่องไงทำไมโหลดช้าเหลือเกินอ้าวไอ้คุย คุยหาครอบแม่มึงอะเน็ตก็หลุด ช่วยฉันด้วย โหลดยังไม่เสร็จเลย อะไรเนี่ยทำไมนาฬิกาน่ากลัวทำไมนาฬิกาน่ากลัววะ เย้ เย้ก็มาเดินโหลดกันแล้วผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมเล่นคนเดียวนะ โอเคไหม มันจะไม่เปลือง เอาล่ะ ไปโอ้โหรถไฟอะไรเนี่ยเอาเอาอูโน่แล้วไงวะ ไม่ให้ไปเลย ไอ้คุกเอ้ย ไอ้คุก ไม่ให้ไปช็อปปุ๊บขอไข่ทองไหมครับ ไอ้ชัดกู teleport ที่เดิม ทองไม่เจอทองกำลังโหลด มึงจะโหลดเสร็จตอนไหนเนี่ยอะมันเสียเวลา มันเสียแบตหมดแล้ว Why you are not dead bro? ตี 2เหรอ มันไม่ได้ดิ มันต้องเป็น6 โมงเช้าแล้วนะ จบแค่นี้ก่อนนะ จบแค่นี้ก่อนนะ เน็ตรวน